ชื่ออะไรดังๆท่านเทวดาจะได้ยินด้วย ชื่อ
แม่ชีวันเพ็ญอุตสาพรมค่ะ
แม่ชีวันเพ็ญมีปัญหาอะไรจ๊ะ
สุขภาพแล้วก็เงินค่ะ
ชีวิต สุขภาพไม่ดี
ค่ะการเงิน
ตั้งแต่ไหนถึงไหน
ภูมิแพ้ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ภูมิแพ้มาตั้งแต่เกิดแล้ว
แล้ว
มีหลายโรคเลยเหรอในตัว
ผ่า4 ครั้งแล้วค่ะ
หลายโรคเลยท่านเทวดา สันนิษฐานว่าเกิดจากอะไรนะ
วันนี้จะมา
ชาตินี้ทำสัตว์ไว้เยอะไหม
ทำมาหากินเจ้าค่ะ
เยอะมากมายไก่กอง
สั่งอะไรก็ทำไม่งั้น
ทุกชนิดที่เป็นสัตว์ทำหมดเลย ท่านเทวดาอดีตชาติมีด้วยหรือเปล่าชาตินี้ชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่แล้วท่านเอ๋ยคนเราเลยแหละหนอเมื่อเกิดเป็นมนุษย์แหละพอการหากินหนอแหละท่านแลถึงต้องเบียดเบียนกันแหละท่านชีวิตสัตว์นั้นนั่นแหละหนอเพราะมนุษย์ยังเบียดเบียนสัตว์แหละพอยังกินกันหนอเป็นอาหารนั่นแหละ
แล้วก็ทำให้เป็นโรคมาตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่เด็กก็เป็นการเบียดเบียนสัตว์ด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้าเราเลยแหละหนอเกิดมาแล้วมีแต่โรคภัยติดตัวพอคือเราหนอเคยเบียดเบียนกันนั่นเอ๋ย
พวกที่เด็กเกิดมาแล้วมีโรคมีภัยส่วนใหญ่ก็เป็นกรรมเก่าที่ทำไว้ตามมาแบบตั้งแต่เกิดเลย
ใช่แล้วแหละท่านแหละกรรมอดีตชาติด้วยนั่นแหละท่านเอ๋ย
อ้าวพร้อมจะให้สรรพสัตว์ไปเกิดหรือเปล่าแยกย้ายไหม
พร้อม พร้อมเจ้าค่ะ
พร้อมเลยตอนนี้ได้บวชเป็นแม่ชีมากี่ปีแล้ว
บวชกับหลวงตาปีที่แล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วเองเหรอ
บวชกับหลวงพ่อไงเจ้าค่ะ
อ๋อ มาบวชที่นี่เองเหรอมาเริ่มต้นชีวิตเป็นนักบวชแล้วจะต้องใช้เวลากี่วันที่จะส่งให้สรรพสัตว์ได้ยุติแยกย้ายไปเกิดเลย
สรรพสัตว์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ที่เบียดเบียนกันใช่ไหมหนาเคยเข็นฆ่ากันตั้งแต่อดีตใช่ไหมครับ
ใช่เลย ใช่เลย
จนถึงปัจจุบันใช่ไหมหนาแหละท่านแหละ
ด้วยเลย
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ยแม่ชีคนนี้เลยนั่นแหละหนอควรจะบำเพ็ญเพียรภาวนาส่งบุญหนาแก้กรรมให้กันแล ทำ60 วันได้ไหมเล่าให้ตัวเจ้าตั้งมันนั่นแหละหนามันปิดวาจาฉันอาหารหนาให้เป็นผักมังสวิรัติเอ๋ย
แม่ชีฉันไอ้ทานเอามังสวิรัติได้เปล่า
ได้เจ้าค่ะ
แม่ชียินดีพร้อมที่จะเปลี่ยนกายเปลี่ยนใจเปลี่ยนจิตมาเป็นนักบวชแล้ว60 วันไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยเอาอะไรบ้างนอกจากฉันได้ทานอาหารมังสวิรัติแล้วบวช60 วันต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
พระพุทธรูปหนึ่งองค์ชุดขาว2 ชุดนะท่านหนาหนังสือสวดมนต์2 เล่มค่ะสังฆทานให้เป็นผักและผลไม้เอ่ยปล่อยสัตว์ให้มากอีกหน่อยท่านแลให้รวมกันแท้สัก100
ไหวไม่
ตัวแล
ไหวไม่ไหว
เจ้าค่ะ
แม่ชียินดีจะจ่ายให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจะได้หมดเวรหมดกรรมกัน ณ เวลานี้ก็บวชอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
ก็เดินหน้าต่อไปเลยและจะได้แยกย้ายกันไป
หลังงานเสร็จ
โลก
ค่อยเริ่มได้ไหมคะหลังงานหลวงพ่อเสร็จอาทิตย์หน้าค่ะหลัง
อาทิตย์หน้าครับ
อาทิตย์หน้าจะเริ่มเหรอ
วันที่เอาวันที่22เราจะจบงานหลวงพ่อ
จะจบงานนี้ก่อนแล้วก็จะเริ่มเคร่งครัดกับการปฏิบัติใช่ไหม60 วันก็ขอช่วงนี้ไปช่วยงานจะทำพิธีบวงสรวงไปก่อน
ค่ะเริ่มทำให้ จ้ะ จ้ะ ช่วย จ้ะ
ก็ได้แหละท่านแลสุดแท้แต่มนุษย์นะมาถามก็ตอบเช่นนี้คราตั้งใจทำหนาก็ได้นั่นเอ่ย
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วบัดนี้ครบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เรียบร้อย ขอบคุณท่านเทวดาวันนี้ญาติโยมได้รับคำตอบความเมตตาช่วยเหลือแล้ว ก็ขอท่านเทวดาเสด็จกลับสู่สวงสวรรค์ ขอบคุณเทวดาน้อยใหญ่ทีมงานที่เมตตามนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้มีฤทธิ์มีเดชบารมีเต็มเปี่ยมได้มีแต่ความเจริญมีแต่ความผาสุกด้วยเถิด
ถึงการแล้วท่านแลต้องจากแลและสินะบัดนี้เหล่าเทวดาครา มารวมตัวหนาลาท่านไปก่อนเอ่ยวันนี้จบการงานแล้วท่านขอลากันก่อนแหละท่านเอ๋ยวันหน้าค่อยมากันอีกเลยวันนี้ขอลาท่านไปก่อนแล
ท่านเทวดาทุกพระองค์จงเจริญ เรียบร้อย